สวัสดีครับ เอฟ ซี สุภูสุคนนะครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งนะครับ มื้อนี้ช่างก็ได้ทำการนะครับ เนี่ย
เอาขี้ไก่ออก
<laughs> ได้ทำการทำความสะอาดนะครับ เบิ่งนะครับ โอ้ยกำลังเห็น ความขาว <laughs> กำลังเห็นนะครับ
สีขาวมันกำลัง
ช่างก็เลย ฉีดน้ำยา ขจัดคราบ ถิ่มไว้นะครับ เบิ่งว่าสิ ขจัดออกบ่นะครับ แต่ออกอยู่แล้วครับ เริ่มเยิ้มๆไปแล้วอิหยังก็ดี
บ่ได้ บ่ได้โฆษณาให้เด้
นี่ครับ <coughs> ตอนนี้กำลัง ไลโซแน็กฉีด สลายคราบสนิมหมุนน็อตออกนะครับ อืม
จักจะออกให้จักบ่
<laughs> จักสิออกให้จักบ่ <laughs> ไล่ฉีดนะครับ โอ้ย ตอนนี้กำลังทำความสะอาดนะครับ
โอ้ถ้ามันหมดมันแข็งคือกันตัวนี้
ว่าสิต่อพ่วงนะครับ แต่ว่า รถเสียมาต่อบ่ทันมาอยู่นะครับ เลยบ่ได้ต่อพ่วง เลยทำความสะอาดก่อนนะครับ ช่างบ่ให้ว่างนะครับ ว่างบ่ได้
เดี๋ยว ไปซื้อเหล็กที่ไปถามเบิ่งว่าประดิษฐ์ยนต์มีบ่ว่าอัน
ทำความสะอาดแล้วก็สิบ่ได้รื้อออกมา ให้เขาเช็ดบ่นี่ตัวนี้คือ บุบเข้าใน สิบ่ได้ทำการล้างหม้อน้ำล้าง
ออกมาทุบเลย
อันนี้หลายอย่างอยู่ ขัด
ออกมาทุบ
สีฉวีวรรณ
โอ้ออกดีเลย
ออกอยู่ เปื่อยยุ่ยเลยล่ะ
ทางประโฆษณาให้
อืมบ่โฆษณาให้แล้ว <laughs>
บ่ให้ไปซื้อ
อ่าบ่บ่แม่นสปอนเซอร์ บ่โฆษณาให้ นะครับ
ของไทยมันเป็น อี ที แบบนี้
เริ่มสมมุติ สมมุติเอาแปรงถู ว่าออกหรือบ่ออก อืมเห็นรหัสแล้วบ่
อี ที เก้าห้า
โอ้ อี ทีเก้าห้า
ละ มีรหัสของ
อ๋อ โอ้เหลื่อมย้อนแสง โอ้นี่บ่ อี ที เก้าห้า ห้าเจ็ดสี่สามหนึ่งเก้า
นั่นละมองเขาเบิ่งเครื่องแท้บ่แท้
อ๋อ
เครื่องแท้บ่แท้ก็ให้เบิ่งมองหั่น
มีรหัส
เอาห้าสี่นั่นก็คือรหัสมัน
โอ้
รหัสของเครื่อง
น้ำยานี่ แม้แต่น้ำมันว่าคือน้ำมันเกียร์แท้ๆว่าเหนียวๆมันยังออกเนาะ
อืม
โอ้
มันไหลลงเหลืองระเหยเลยสิ
แน่นอนอู้แต่ว่ากลิ่นมันกัดมันออกมันกลิ่นฉุนๆซิบัดหนึ่ง
อืมมันโฆษณามาถ้าไม่ถ้าไม่เวลาก็ปล่อยไว้ประมาณสักยี่สิบถึงสามสิบนาทีจะได้ยีมันมา
อันนี้ก็เกินแล้วเด้อนี่ <laughs> เกินแล้วลองลองเบิ่งออกดีบ่สมที่โฆษณาบ่
เอ้ยมันมีถึง
บ่ทันได้ฉีด
อืม
นี่ข้อนี่นี่ข้อกรองอากาศนี่บ่ทันได้ฉีดเลยนี่นี่ข้อนี่เอามาฉีดเบิ่งฉีดดีๆให้มันอ่องต้องเบิ่งเป็นจั่งใดมันสิไหม้ปานใดนี่ท่อไอเสียนั่นก็ฉีดบ่แม่นบ่ต้องฉีดฉีดออกให้มันเบิดลองลองล้างใหม่เบิ่ง
มันเปื่อยเลย
โอ้กลิ่นมันคือฉุนแรง
อืมสุน
อืมแบบนี้ล้างในอับๆบ่ได้เดะนี่กลิ่นมันแรง
แต่แต่มันว่าบ่เป็นหยังเลย
บ่เป็นหยังอยู่แต่ว่ากลิ่นแรงซะเหลือเกิน
เบิ่งไปเบิ่งมาคือกันกับไอ้ที่มันใส่ให้เด็กน้อยเป่าว่าเด็กน้อยเออเป่าเล่นมันเป็นฟอง
อ๋อก็เป็นฟอง
แบบคือว่ามันแม่นเลยล่ะ
แต่ว่าแต่ว่ามันกัดเด้อบัด
อืมแต่ว่า
กัดน้ำมันกัดอันนี้ได้ฤกษ์ได้ยามทำความสะอาด
บ่กัด บ่กัดสีบ่กัดหยัง
กัดแต่
อืม
คราบสกปรกกับคราบน้ำมัน
อืมมันสีมันหยังบ่กัด
ฮึมาเทื่อแรกแนมบ่เห็นหยังพออย่างว่ามีแต่น้ำมันเครื่องอาบเต็ม ตอนนี้ก็เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างไปเรื่อยๆทำความสะอาดไปเรื่อย
เห็นตัวหนังสือแน่ล่ะ
อืม เริ่มมีสีสัน
เห็นตัวหนังสือแน่ล่ะ
<laughs> เริ่มมีสีมีวันขึ้น
มันมันมันออกเลยก็คือขาวกระโมนั่นอยู่ทางใต้ทอยดี
อืม
อืมนะขาว
จักเด้อ <laughs> มันแม่นเลขอยู่บ่
ว่ามันออกเลย ยังยังสิไปออกขาวๆอยู่ไหม
บ่รู้แหล้ว คันสิว่าเลขก็จักสิว่าเลขไหนแหล้ว โอ้ ทำความสะอาดหัวเครื่องได้เลข อย่าว่าเถาะ
<laughs>
สิบ่ได้เฮ็ดนั่งขับได้แนวนี้ <laughs>
มันจะได้ซื้อคันใหม่
อืม สิได้ซื้อคันใหม่สิได้เอาคันนี้ไป
ถ้ามันออกเลย
ถ้าเอาเลข
หมายก็หมายความว่าหมายหมายความว่ามันอยากได้ใหม่
<laughs>
ถ้ามันออกเลยคือมันอยากได้ใหม่
อืม โอ้ย อือฮึ ติดเนิบ ออกครบบ่น้อ ครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับ เอาไว้พ้อกัน คลิปหน้านะครับ หรือ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ